โรงเรียนอำนวยกนกศิริอนุสรณ์ สำนักงานเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสมาร์ทสคูล โรงเรียนอำนวยกนกศิริอนุสรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 184 หมู่ 12 ถนนสุขุมวิท 103 แขวงบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ 3 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่พุทธศักราช 2517 ทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียน สีม่วง สีเหลือง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นตะแบก ความหมาย แสงสว่างแห่งการเริ่มต้นที่ดี ส่งผลให้เกิดความร่มเย็นและความสงบสุข ปรัชญาของโรงเรียน การเรียนรู้เป็นกระบวนการค้นหาความจริงเพื่อความเจริญงอกงามของชีวิต คำขวัญ วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยี รักวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสุขภาพ จำนวนบุคลากรรวมทั้งสิ้น 45 คน จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 720 คน อาคารสถานที่ อาคารเรียนจำนวน 4 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง ห้องสุขาจำนวน 3 หลัง บ้านพักภารโรงจำนวน 1 หลัง ห้องเรียน ชั้นอนุบาล 1 และอนุบาล 2 จำนวน 4 ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 18 ห้องเรียน คณะผู้บริหารโรงเรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายทิคำพร อังคศิริวานนท์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวพิมพันธ์ ลิมสิริ และนายนิพนธ์ จันทร์ส่อง วิสัยทัศน์ ภายในปี 2559 นักเรียนโรงเรียนอำนวยกนกศิริอนุสรณ์ ทุกชีวิตปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ ซึมซาบวัฒนธรรม ยึดคุณธรรมเคร่งวินัย ก้าวไกลเทคโนโลยี มีนิสัยรักการอ่าน วิชาการก้าวหน้า เก่งภาษาเก่งอังกฤษ ดำเนินชีวิตแบบพอดี วิถีประชาธิปไตย ใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม ชุมชนพร้อมร่วมพัฒนา ด้วยการจัดการศึกษาที่เป็นระบบเพื่อเข้าสู่อาเซียนอย่างภาคภูมิใจ รายงานผลการจัดการศึกษาตามนโยบาย Smart School องค์ประกอบด้านการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 ประสิทธิภาพของการจัดการศึกษา ด้านงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร มีหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และมีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนท้องถิ่น และมีการบูรณาการนโยบายของกรุงเทพมหานคร ในเรื่องโตไปไม่โกง เงินทองของมีค่า หน้าที่พลเมือง ทักษะชีวิตกรุงเทพศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ปฏิบัติจริง ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ มีแหล่งการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีสื่อ อุปกรณ์ เครื่องใช้ อยู่ในสภาพใช้งานได้ เหมาะสมตรงตามจุดประสงค์ของแหล่งการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต เช่น ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายลูกเสือและยุวกาชาด เป็นต้น โครงการกิจกรรมเสริมทักษะความรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมค่ายและนิทรรศการทางวิชาการ กิจกรรมเล่าความรู้ กิจกรรม English Camp กิจกรรมประกวด แข่งขัน การฟัง พูด อ่าน เขียน ภาษาไทย เป็นต้น มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การนิเทศและกำกับติดตาม มีแผนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ด้านงานงบประมาณ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านงบประมาณ จัดทำแผนบริหารงานงบประมาณ มีการจัดลำดับความสำคัญ จัดทำบัญชีเงินสด บัญชีแยกประเภท และเป็นปัจจุบัน ด้านงานบุคคล โครงสร้างการบริหารมีความชัดเจน เป็นปัจจุบัน การมอบหมายงานสอดคล้องกับวุฒิหรือความสามารถ ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยครูได้รับการอบรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูมีการผลิตสื่อ นวัตกรรม หรือแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และสร้างขวัญกำลังใจให้ครู ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีแผนบริหารงานทั่วไปที่ครอบคลุมภารกิจที่รับผิดชอบ มีปฏิทินปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม มีมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา มีความสัมพันธ์กับชุมชน และการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมตามบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การประกันและพัฒนาคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในทุกปีการศึกษา ซึ่งในระดับชั้นปฐมวัยมี 11 มาตรฐาน อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษามี 15 มาตรฐาน อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน และนำไปสรุปกับรายงานประจำปี ส่งต้นสังกัด และเสนอต่อสาธารณชน ตัวชี้วัดที่ 3 อัตลักษณ์ของผู้เรียนและเอกลักษณ์ของสถานศึกษา อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ลายมืองามตามแบบไทย ได้จัดกิจกรรมคัดลายมือทั้งคุณครูและนักเรียนเป็นประจำ เอกลักษณ์ของโรงเรียน อำนวยกนกรักสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 4 มาตรการส่งเสริม สถานศึกษามีการเตรียมผู้เรียนและครูให้ทันสมัย ทันโลก และมีความพร้อมสู่สากล นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศจากครูภาษาต่างประเทศและภาษาจีนโดยตรง ให้คำชี้แนะ ป้องกัน และส่งเสริมต่อชุมชนด้วยดีเสมอมา องค์ประกอบด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 ครูเป็นคนดี ครูมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 2 ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย และส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองเต็มศักยภาพอย่างหลากหลาย โดยสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาและนโยบายกรุงเทพมหานคร ตัวชี้วัดที่ 3 ครูสร้างสรรค์ห้องเรียน ครูสร้างสรรค์ห้องเรียนที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายตามหลักสูตร โดยเน้นความเหมาะสม มีความปลอดภัย แปลกใหม่ สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุข เกิดความสนใจมาใช้บริการห้องเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบด้านผลที่เกิดกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 นักเรียนเป็นเด็กดี นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ มีระเบียบวินัย ใฝ่เรียนรู้ มีจิตสาธารณะ มีความพอเพียง ประหยัดและอดออม มีความซื่อสัตย์ นักเรียนเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ 2 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ตามหลักสูตร ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2557 โรงเรียนอำนวยกนกศิริอนุสรณ์ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติทุกกลุ่มสาระ และมีคะแนนพัฒนาการเป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตบางนา ตัวชี้วัดที่ 3 นักเรียนมีความสามารถด้านการคิด นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และคิดแก้ปัญหา กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีความใฝ่รู้และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 นักเรียนมีทักษะชีวิต นักเรียนมีสุขภาพกายและจิตที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ ร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนๆอย่างมีความสุขและปลอดภัย สามารถจัดการปัญหาและความขัดแย้งต่างๆได้อย่างเหมาะสม และรู้จักหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 5 นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านและเขียน โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด กิจกรรมมุมรักการอ่าน กิจกรรมหมอภาษา กิจกรรมอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียว ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเราค่ะ